ชยมังคะเลปลาจิตปะเลสักยานังปันลังเกเตเส เทวะ
ติยัมปิพุทธังสรณัง นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต
เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เก็บภาพบรรยากาศการทำบุญตักบาตร เนื่องในวันวิสาขบูชา ที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวง วัดบุญกัญจนาราม และวัดใหม่หาดกระทึงทอง ซึ่งพบว่าบรรดาพุทธศาสนิกชน ต่างนำเอาอาหารคาวหวานมาร่วมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ และร่วมฟังเทศน์ฟังธรรม เนื่องในวันวิสาขบูชาเป็นจำนวนมาก ซึ่งในวันวิสาขบูชา พุทธศาสนิกชนชาวไทย นิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า และตลอดทั้งวันจะมีการบำเพ็ญบุญกุศลความดีอื่นๆ เช่น ตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปด งดเว้นการทำบาปทั้งปวง ทำบุญถวายสังฆทาน ให้อิสระทาน เช่น ปล่อยนก ปล่อยปลา และฟังพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งไปเวียนเทียนรอบโบสถ์ในเวลาค่ำ สำหรับวันวิสาขบูชานั้น ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสากล ตามมติเอกฉันท์ของที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา สาม เหตุการณ์ด้วยกัน คือเป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั้งสามเหตุการณ์นั้นได้เกิดตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง จึงเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วิสาขบูชา ย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ
สมาธิยปลังนิธิตา
มาภันเต
ปาล
มังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เลสักยานังทิยานตุจยมังคะเลหปลาจิตปานินายกเลนวาปาลเม ยมังคลาตคาทายโยวาจโน
สรณังกัจฉา มิ
ทุติยัม
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สาภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ปฏิภาหายะสัพพะสัมปติทิยา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมร
สมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.